สวัสดีครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha PSR นะครับ รุ่น อี สี่ สี่ สาม จะจัดส่งลูกค้าเด้อนะครับ ลงโพสต์ไปเมื่อวาน วังแรงลูกค้าได้โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเปิด volume เด้อพี่น้อง เปิด power ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิด volume ขึ้นหมองนี้นะครับ เบื้องหน้าจอนะครับ คนถือกล้องนะครับ ชัดเจนเด้อนะครับ ตัวนี้เบิ่งไปพร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้บ่ได้ส่งให้เพิ่นเด้อส่งเบิ่งทาง YouTube ไปเลยนะครับ แล้วก็เปิด volume มาแล้วนะครับ เปิด volume มาเรียบร้อยประมาณนี้นะครับอ่ะ แล้วทีนี้บ่าวต้ากะสิกด พาทางลัดเลยเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งเจ้าของเครื่องไว้เบิ่งน้ำ ไปพร้อมกันเลยพี่น้องเด้อนะครับ กด blank ที่หนึ่งครับ กด blank ปั๊บ blank แล้วก็เสียงที่หนึ่งนะครับอ่ายกสูงขึ้นนะครับน้อยหนึ่งจะเล่น เป็นสามช่านะครับ ต่อไปเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเสียงใหม่เลยครับพี่น้อง กดเลขสองได้เลย เปลี่ยนเสียงใหม่กดเลขสามเลยครับ โซโล่มองนี่ครับปุ่มโซโล่ เห็นบอกพี่น้อง กดอีกโซโล่หนึ่งก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งครับ กดอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งครับ กดโซโล่อีกทีหนึ่งครับ เป็นจังหวะหนึ่ง อ่าเขาจะเปลี่ยนเสียงนะครับ กดตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนก็ได้นะครับ เขาอยากจะเปลี่ยนเสียงอีกนะครับเขากด มันขึ้นแบงอยู่แล้ว กดเลขสองเลยครับ กดเลขสองแล้วกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนก็ได้ครับ ผมกดเลขหนึ่งครับ ผมจะเปลี่ยนเสียงอีกครับ เป็นเสียงโหวต ผมจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงสามครับ โซโล่ โซโล่ ผมจะเปลี่ยนเสียงอีกครับ เสียงที่สี่ สโล ผมจะเปลี่ยนจังหวะเด้อแบบที่นี่เบิ้งตามผมเด้อนะครับลูกค้ากดแบงค์เท่านึงครับ กดเลขสามครับกดเลขสามแล้วก็กดเสียงที่หนึ่งนะครับ เป็นหมอลำหน่อยเด้อแบบที่นี่ หมอลำแบงค์แบงค์สามเสียงที่หนึ่งนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่สองกดได้เลยครับ สโล จังหวะเปลี่ยนครับจังหวะเปลี่ยนกดสโลอีกหนึ่งครั้ง ผมจะเปลี่ยนเสียงที่สามครับเปลี่ยนเสียงที่สามกดได้เลย ผมจะเปลี่ยนเสียงที่สี่ครับกดได้เลย สโล ผมอยากจะเปลี่ยนเสียงใหม่นะครับกดแบงค์นะครับ เลขสี่นะครับกดเลขสี่แล้วกดหนึ่งสองสามสี่ตัวไหนก็ได้นะครับ เสียงที่หนึ่ง เป็นเสียงใหม่แล้วครับ ผมจะเปลี่ยนเสียงที่สอง เป็นเสียงโบส เปลี่ยนเสียงที่สาม เปลี่ยนเสียงที่สี่ อ่าผมจะเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับกดแบงค์กดเลขห้าครับแล้วกดหนึ่งสองสามสี่ตัวไหนก็ได้ อ่าเป็นจังหวะใหม่เลยครับสโล สโลอีกหนึ่งครั้ง อ่าผมจะเปลี่ยนเสียงอีกนะครับเสียงที่สอง ผมจะเปลี่ยนเสียงที่สามครับ ผมจะเปลี่ยนเสียงที่สี่ครับ อ่าผมจะเปลี่ยนเสียงอีกนะครับกดแบงค์กดแบงค์หกครับกดแบงค์หกแล้วกดหนึ่งสองสามสี่ตัวไหนก็ได้นะครับแบงค์หกเสียงที่หนึ่ง เป็นแหล่นะครับ กดเสียงที่สอง เป็นจังหวะแหล่ กดเสียงที่สาม อ่าผมจะเปลี่ยนเสียงที่สี่ครับกดนี่นะครับ เป็นเสียงแอคคอร์เดียน ผมจะกดแบงค์เป็นแบงค์และกดเลขเจ็ดครับเจ็ดเสียงที่หนึ่ง เป็นโบเลโรเด้อบัดที่นี่ แบงค์แบงค์เจ็ดเสียงที่หนึ่งเป็นโบเลโรนะครับ แล้วกดเสียงที่สอง กดเสียงที่สามครับ เสียงที่สี่ กดแบงค์กดแบงค์แปดเสียงที่หนึ่ง กดแบงค์เสียงที่สองแปดเสียงที่สอง แบงค์กดแบงค์เสียงที่สาม แบ่งนะครับแบ่งเสียงที่สี่ นะครับ นี่ก็จบเรียบร้อยเด้อนะครับ ตัวนี้ก่อนส่งลูกค้าทางกรุงเทพนะครับ เพิ่นได้โทรมาโอนมาเรียบร้อยแล้วเด้อลงโพสต์ไปมื้อวานนี้นะครับ เพิ่นก็ได้โทรโอนมาเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ส่วนการโหลดจังหวะเด้ออาจารย์เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเด้อครับ การโหลดจังหวะอาจารย์ก็ไปกดที่คำว่าฟังก์ชันตรงนี้เด้ออาจารย์กดฟังก์ชันแช่ไว้ปุ๊บเทียหนึ่งปั๊บ มันจะขึ้นโหลดสไตล์โหลดสไตล์ปุ๊บกดเลขศูนย์เทียหนึ่งปั๊บนี่มันก็จะเห็นชื่อจังหวะเฮาก็หมุนหาเอาเลยครับนี่ หมุนหาเอาเลยเด้อ ครับหมุนหาเอาจะเอาจังหวะไหน สมมุติจะเอาโบเลโรตัวนี้ ให้เฮากดเลขศูนย์เทื่อหนึ่ง ปั๊บมันจะถามว่าเอามาลงแทน สองศูนย์หนึ่ง หรือไม่ ถ้าเฮาต้องการเอามาลงแทน สองศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะลงได้ที่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า หาจังหวะเด้อถ้าเฮาจะมาแทน สองศูนย์หนึ่ง ให้เฮากด ศูนย์อีกเทื่อหนึ่งกด yes เด้อบัดที่นี้นะครับกดศูนย์แล้วกด yes นะครับ แต่ว่าผมจะบ่ลงทับเด้อนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับอ่ะออกหน้านี้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ ให้อาจารย์เบิ่งทางรีวิวเด้อพี่น้องเด้อให้อาจารย์เบิ่งทางรีวิวนะครับ Yamaha PSR E สี่ สี่ สาม เด้อครับอ่ะสวัสดีครับผม